กิ้งก่าคอแดง หรือกิ้งก่าหลัว หรือกิ้งก่าแดง คนอีสานจะเรียกกระปอมแดงหรือกระปอมครับ ลักษณะทางกายภาพตัวเมียจะมีสีน้ำตาล ส่วนตัวผู้จะมีสีแดงจากหัวถึงคอ ขนาดโตเต็มวัยจะมีขนาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก เซนติเมตร การสืบพันธุ์ตัวเมียจะวางไข่ในหลุมดินลึกไม่เกิน หนึ่ง เมตร ครั้งละประมาณ สามถึงห้า ฟอง ประโยชน์ของกิ้งก่าคอแดงคือกินแมลงที่เป็นศัตรูพืช สถานภาพติดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าตามกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และมีโทษตามกฎกระทรวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องจากถูกนำจับมาเป็นอาหารในจำนวนที่มากๆและเสี่ยงการสูญพันธุ์นั่นเอง